สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Mitsubishi EeSaanRacing นะครับผมวันนี้หลังจะพามาชมนะครับ Mitsubishi Triton 4 ประตูแต่งของเรานะครับ ตัวนี้แต่งแบบทรง S-Sporty นะครับ ตัวนี้ใส่สเกิร์ตตัวนี้จะบอกไว้เลยนะครับ ตัวนี้แต่งเต็มมากเลยนะครับ เดี๋ยวหลังจะพามาดูด้านหน้าเลยนะครับสำหรับตัวนี้ไททัน4ประตูตัวนี้นะครับ ว่าแต่งอะไรมั่ง สำหรับไททัน4ประตูนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะครับ สีขาวนะครับ ตัวนี้ด้านหน้านะครับ ลูกค้าก็เลือกให้เราติดตั้งครับตัวไททันสปอร์ตเป็นโลโก้ตัวนูนนะครับ เป็นสีโครเมียมนะครับ หรือว่าสีเงินนั่นเองนะครับผม แล้วก็ต่อมา ตัวชุดแต่งของ S-Sporty นะครับ ก็จะมีตรงนี้เลยครับ ตัวนี้กระจังหน้าก็จะเป็นสีดำที่มาในชุด S-Sporty นะครับ กระจังหน้าชิ้นนี้ ชิ้นนี้ แล้วก็ชิ้นนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสเกิร์ตที่เป็นชุดของชุดแต่งของ S-Sporty นะครับผมตรงนี้ ตัวนี้ลูกค้าเลือกนะครับให้เป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับสเกิร์ตตรงนี้ลูกค้าบอกว่าเอาสีแดงออกจริงๆของชุดแต่ง S-Sporty ตัวนี้เขาจะมี สีแดงนะครับ สีแดงติดมาด้วยจะเป็นคาดตรงนี้ครับคาดตรงนี้ยาวไปตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ S-Sporty ตรงนี้นะครับ สวยงามแบบนี้นะครับจริงๆนะครับผมตัวนี้ชุดแต่ง S-Sporty สำหรับด้านหน้านะครับ ยังไม่หมดนะครับ จริงๆอ่ะจะมีตรงนี้ด้วยจะเป็นคิ้ว อันนี้หลังเรียกว่าคิ้วตัว C แล้วกันเนาะตรงนี้คิ้วตัว C จะเป็นสีดำนะครับ จะคุมแบบนี้แต่ว่าลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยติดนะครับ ลูกค้าขอดูก่อนว่าจะสวยขนาดไหน เพราะว่าลูกค้าอยากให้เหลือแบบว่าสีโครเมียมตรงนี้ไว้นิดนึงก่อนเลยนะครับ ตรงนี้ ล้อแม็ก เห็นไหมเอ่ยล้อแม็กตรงนี้ล้อแม็กลายตัวนี้กำลังฮิตมากเลยนะครับตัวนี้จะเป็น แม็กเวลนะครับผมตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ 18แม็กขอบ 18 นะครับ ด้านหน้า ออฟ 9.5 นะครับผมตัวนี้นี่มากับตัวครอบปั๊มเบรกนะครับ สีเหลืองสวยงามเลยนะครับ เราติดตั้งให้พร้อมแล้วก็ตรงนี้น็อตอันนี้เราก็เลือกให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าไม่ได้เลือกอันนี้เราเลือกเป็นสีดำเข้ากับล้อแม็กนะครับผมตรงนี้นะครับแม็กขอบ 18 ข้างหน้า 9.5 ด้านหลังจะคนละขนาดนะครับ ด้านหลังจะคนละขนาด อันนี้ลูกค้าเลือกด้านหลังเป็น ลูกค้าเลือกด้านหลังเป็นขนาด 10.5 นะครับผมตัวนี้ก็จะใหญ่หน้ายางก็จะใหญ่หน้าล้อแม็กก็จะใหญ่กว่าด้านหน้าอีกนิดนึงก็คือ ลูกค้าก็ชอบแบบว่าล้นๆเนี่ยครับมาดูด้านข้างตรงนี้ได้เนาะตรงนี้ลูกค้าชอบล้นมานิดนึงก็คือจะใหญ่กว่าด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 10.5 เราจะเห็นได้ว่าเขาจะล้นออกมานิดนึงนะครับผมตัวนี้แม็กไลเวลแล้วก็ครับต่อมาเลยต่อมาด้านหลังนะครับตัวนี้ชุดแต่ง ชุดแต่ง S-Sporty ก็จะมีตั้งแต่ตรงนี้มาเลยครับตรงนี้ เนาะด้านหลังก็จะเป็นสเกิร์ตใส่ยาวมาตรงนี้เลยสวยงามนะครับผมตรงนี้ แล้วก็ด้านหลังของสเกิร์ตเขานะครับก็จะมีโลโก้ของเขาอยู่เหมือนกันเป็น Sport One นะครับผมตรงนี้จะเป็นโลโก้ตัวสีโครเมียมนะครับโลโก้ตรงนี้นะครับของแต่งนะครับที่เราแถมให้ลูกค้าก็จะมีเนี่ยครับกรอบป้ายที่เราแถมแล้วก็จะมีในเรื่องของกล้องมองหลังนะครับตัวนี้กล้องถอยหลังนะครับตัวนี้เข้าเกียร์ก็จะมีในเรื่องของ จอด้านในเราก็ทำการในเรื่องของการเปลี่ยนจอให้กับลูกค้าเป็นจอ Android ขนาด9นิ้วนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูด้านในนะครับผม นี่ ต่อมาด้านในเลย แล้วก็อันนี้ครับอีกชิ้นหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นในเรื่องของคิ้วกันศาสตร์นะครับผมตรงนี้คิ้วกันศาสตร์ตรงนี้หน้าฝนก็ถ้าติดไว้ก็ได้ใช้ก็คุ้มอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับหน้าฝนแล้วต่อมาภายในนะครับภายในของเรา4ประตูตัวนี้4ประตูตัวเตี้ยนะครับสำหรับ4ประตูตัวเตี้ย เบาะเดี๋ยวเราจะพาดูเบาะก่อน เบาะนะครับเบาะ4ประตูตัวเตี้ยที่มาจากโรงงานจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับตรงนี้แต่ว่าเราได้ทำการเปลี่ยนเป็นเบาะหนังสีดำด้ายแดงให้กับลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้เป็นของที่เราแถมให้กับลูกค้านะครับผมแล้วก็ในเรื่องของจอที่หลังบอกเมื่อกี้ครับเดี๋ยวหลังจะเปิดให้ดูเนาะเป็นจอ Android ขนาด9นิ้ว จอ Android ขนาด9นิ้ว ชึบ นี่ตรงนี้ก็จะมาในเรื่องของเขาจะสามารถเดี๋ยวเราจะใส่เกียร์ถอยให้ดูเนี่ยครับเวลาที่เราใส่เกียร์ถอยนี่มันก็จะมีภาพแบบนี้นะครับจะขึ้นหน้าจอเลยนะครับที่เราแถมให้กับลูกค้าอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้เลยเป็นโปรโมชั่นของเดือนนี้นะครับที่เราแถมให้กับลูกค้าทุกคันเลยก็จะเป็นในเรื่องของพรม 6D นะครับตรงนี้เป็นพรมกระดุมนะครับเป็นพรมผืนเดียวตัวนี้ ง่ายต่อการทำความสะอาดนะครับผมตรงนี้ไม่ต้องกลัวว่าขี้ฝุ่นจะ ไหลลงไปด้านล่างนะครับตรงนี้ใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดทำความสะอาดได้ง่ายสะดวกสบายครับผมตัวนี้พรมตัวนี้เราแถมให้กับลูกค้าทุกคันนะครับผมสำหรับโปรโมชั่นของเดือนนี้นะครับผมตัวนี้สำหรับรถ4ประตูตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 682,000 บาทนะครับ4ประตูตัวเตี้ยนะครับตัวนี้จะเป็นสีขาวของตัวเตี้ยนะครับตรงนี้สำหรับลูกค้าแคมเปญนะครับแต่งเต็มแบบนี้ก็คือชุด สำหรับล้อแม็กแล้วก็ในเรื่องของชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับของ S-Sporty ตอนนี้เรามีแคมเปญนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจอยู่ดาวอยู่ที่ 59,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับตรงนี้สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทร064-704-4499 นะครับผมตรงนี้ลูกค้าบันทึกเบอร์นะครับไลน์ก็จะเด้งนะครับผมตัวนี้สามารถโทรถ้าลูกค้าใจร้อนก็สามารถโทรได้หรือว่า add ไลน์มาคุยกันได้นะครับสอบถามในเรื่องของสีรถสเปครถอะไรต่างๆนะครับว่าอยากแต่งแบบไหนอะไรยังไงนะครับผมตรงนี้สามารถโทรมาสอบถามได้โอเคครับ หลังขอจบการพาชมรถ4ประตูไทรทันแต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ